มายแอนนัท
Old MacDonald had a farm E I E I O and on his farm he had some cows E I E I O with a momo here and a momo there here a mo there a mo everywhere a momo
<laughs> วันนี้เธอร้องเป็นจริงปะเนี่ย
ร้องไม่เป็นหรอก
โอ้ยใครร้องเพลงนี้เป็นมั่งเนี่ย
ยกมือหน่อย เฮ้ย ไม่ใช่สิกดไลค์มาให้ดูหน่อย
ใช่เลย
โอ้โหชายเกิลวันนี้เรียกฉันมาทำอะไรเนี่ย จะนอนอยู่แล้วนี่ง่วงมากเลย นี่เพิ่งจะเช้าเองนะ
เอ๊ะเธอนอนตอนเช้าเหรอ
นอนตอนเช้าตื่นตอนเย็น
โอ้ยนี่นี่นี่บันนี่
ฮะฮะฮึฮึ
ฉันมีอะไรจะบอก
ฮะ อะไรเนี่ย
เฮ้ยรู้หรือเปล่าว่ามี Trevor Henderson ตัวใหม่มาอีกแล้ว
ไม่รู้ถ้ารู้จะมาอยู่ตรงนี้เหรอจะถามทำไมเนี่ย
ที่เป็น Trevor Henderson โอ ซี อะ
โหโหน่าสนใจเลยมันคือตัวอะไรอะชายเกิล
โอ้ยอยากรู้กันหรือเปล่าทุกคน
อยากรู้บันนี่เนี่ยอยากรู้
<laughs> บันนี่ถ้าเธออยากรู้เธอกดไลค์ก่อนนะ
กดแล้วเนี่ย
โอเคทุกคนกดหรือยัง
โอ้โหถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า
ไปดูกันเลย
ว่าแต่มันคือตัวอะไรนะ
เดี๋ยวฉันบอก
เฮ้ยชายเกิลตื่นเต้นมากเลยว่าแกมันคือตัวอะไรนี่
อ่าฉันจะยอมบอกก็ได้
ไม่ต้องบอกหรอกโชว์มาเลยดีกว่าชายเกิลไหนเสกออกมาดิ
เอา ได้เลยได้เลย
โอ้ยโอ้ตัวนี้เหรอ
นี่ไง โอ้
หูชายเกิลมันคือตัวอะไรเนี่ย
มันคือ Jelly Mouth
โอ้ย Jelly Mouth มันดูเหมือนกับไวรัสเลยอ่ะนี่มันโควิด สิบเก้า นี่
เฮ้ยจริงด้วยมันคล้ายมากเลยเขาบอกว่าไอ้ตรงเจลลี่เจลลี่ของมันเนี่ยมันมีพิษนะบันนี่เธออย่าไปอยู่ไกล
โอ้ย ว้ายโอ้โหอุ้ยมันลอยไปไหนเนี่ยรอบันนี่ด้วยรอบันนี่ด้วยบันนี่จะเหาะไปหาโอ้ยหนีอีกแล้ว
เฮ้ยมันบินได้ด้วย เอายังไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยจะไปไหนแล้ววะเจ้าเยลลี่เมา
มาดูหน่อย มาดูไกลๆหน่อยโอ้โหมันลอยได้ด้วยโอ้โหหนึ่งในเอกลักษณ์ของมันก็คือลอยได้นี่เอง
ส์ ใช่ว่าแต่จะไปไหนเนี่ย
โอ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ยฉันมองไม่เห็นโอ้นู่นไงนู่นไงนู่นไงโอ้ยปากมันใหญ่มากเลยชายเกิลเดี๋ยวต้องจับลงมาแล้วสอยลงมา
โอ้ <laughs>
นี่นี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่กับที่เนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้ว
อยู่นิ่งๆนะ
โอ้โห
โห
ดูปากมันสิ
เฮ้ยบันนี่ดูปากมันดิเธอคุ้นๆหรือเปล่า
มันเหมือนกับไอ้นี่เลยอะ
อุ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
อ้าวหายไปไหนอีกแล้ว
<laughs>
มันเหมือนกับตัวนี้เลยชายเกิลตัวที่ชื่อ The Smile Room
ใช่ไอประตูฟันกินคนน่ะ
โอ้โหไปไหนอีกแล้วเนี่ยลอยไปนี่ต้องจับเลยจับอย่างเดียวเลยชายเกิลฉันจับให้แล้วดูมันสิหรือว่าแต่มันมีฟันกี่ซี่เนี่ย
<laughs> นี่ไง ไอ้นับสิอุ้ยมันสั่นนะฉันนับไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยมันหนีอีกแล้วชายเกิลอย่างนี้เราต้องล็อกมันไว้แล้วนะ
โอ้ยอุ้ยนี่ไง
นี่ล็อกไว้เลย
<laughs> ไหนนับสิมีกี่ซี่นะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ซี่
ใช่ไหมนับอีกทีซิไม่มั่นใจยี่สิบหกซี่ชายเกิล
<laughs> เอา มียี่สิบหกเหรอทุกคนนับได้เหมือนบันนี่ไหมเนี่ย
โอ้โห มันมียี่สิบหกซี่กับกี่แฉกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเอ๊ะกี่แฉกเนี่ยชายเกิลช่วยนับหน่อยดิ
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันช่วยนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดหรือสิบหกแฉกเอ๊ะงง
เอ้ย
ใครนับได้กี่แฉกคอมเมนต์มาดีกว่าบันนี่ขี้เกียจนับแล้วเนี่ย
เออ
บันนี่ยิ่งไม่ฉลาดเรื่องตัวเลขด้วยเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่ก็ก็ไม่รู้ทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยนะ จะได้ถูกถูก
นั่นนะสิว่าแต่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยชายเกิลเธอได้อ่านประวัติมันมาบ้างหรือเปล่าหรอ
เท่าที่ฉันรู้นะ ฉันรู้ว่าไอตัวเยลลี่สีม่วงๆของมันน่ะคือเป็นพิษ
อ่าฮะแล้วมันชอบกินอะไรเอ่ย
มันน่าจะชอบกินสิ่งมีชีวิตนะ กินเธอก็ได้กินฉันก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันแพ้อะไรเนี่ย
อุ๊ย เสร็จแล้วแพ้อะไรก็ได้ที่กินมันได้อะ
แพ้อะไรก็ได้ที่กินมาได้มันแพ้เยลลี่เปล่า
ฉันว่ามันน่าจะใช่นะ
ชายเก้าเธออ่านมาจริงปะเนี่ยมันแพ้เยลลี่ไหม
มันไม่ได้แพ้เยลลี่
มันแพ้อะไรก็ได้ที่เป็นตัวของมันถูกต้องไหม
ก็มันแพ้อะไรที่กินตัวมันได้ไง
ก็คือตัวมันนั่นเองเอว่าแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยอุ้ยมันไปไหนอีกแล้วเนี่ยยิงเลยนี่เนี่ยว้ายใจก็มันกินฉันแล้วโอ้ยไม่น่ายิงเลย้
เว้ ย เว ยอุ้ยมันตามติดเธอไปแล้วบันนี่
อ้า ยโอ้ยอุ้ย
อุ้ย
พอกินฉันแล้วมันตัวใหญ่ขึ้นชายเก้า
เฮ้ย นี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่ง
โอ้ยลักษณะเด่นโอ้ยชายเก้าตัวมันยิ่งใหญ่ขึ้นอีกโอ้โหให้ตายเถอะชายเก้าโอ้ยแล้วมันเดินเร็วอุ้ยตัวเริ่มอ้วนขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่มันแมงกะพรุนปะเนี่ย
ว้าย โอ้ย อุ้ย มันกินบันนี่อีกแล้ว มันก็คล้ายๆอยู่นะ อู้ มันวิ่งตามใหญ่เลยบันนี่
โอ้โห นี่แน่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 เนี่ยโอ้โหเลือดมันสี่พันห้าแน่เฮ้ย
โอ้ย อ๋อ บันนี่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันจะต้องบอก
อะไร คืออะไร
เขาบอกว่าทำโอ้ยฉันยังไม่ทันบ้อกเลยมันตบฉันแล้วว่า
โอ ยตัวมันอ้วนแล้วชายเกิลโอ้ยแฉกมันก็เพิ่มขึ้นด้วยคืออะไรชายเกิลบอกมาสิ
ก็คือว่าถ้ามันกินใครนะ มันจะปล่อยกลิ่นหอมๆออกมาด้วย ทำให้เหยื่อตายใจ
โอ้ว่าทำไมหอมจังเลยเนี่ย
อุ้ยโอ้ ยบันนี่ ฉันเกิดในปากมันเลยอะ
หอมหอม
หอมไหม
หอมเฮมันไม่กินฉันแล้วชายเกิลฉันหอม
มันทำให้เหยื่อวิงเวียนศีรษะด้วยแหละ
โอ้ยก็ว่าทำไมฉันมึนหัวจังแอะ
โอ้ยนี่ไงเธอเป็นลมไปเลย
ดูจากลักษณะของมันแล้วเป็นตัวสีม่วงพื้นผิวเป็นเยลลี่โปร่งแสงมีโหนกทั้งหมดยี่สิบกว่าอันจำไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่
มี
ปากก็ยี่สิบหกใช่ไหมฟันของมัน
ใช่ใช่
โอ้โหลักษณะของฟันก็คล้ายๆกับตัวที่อยู่ใน Trevor Henderson ที่ชื่อ The Smile Room นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแปลกประหลาดแล้วเนาะงั้นเรามาดูลักษณะท่าทางของมันกันไหมชายเกิลนี่ไงปากมันหายไปด้วย
ใช่แล้ว อุ้ย เฮ้ย เธอทำอะไรกับมันหรือเปล่า
ฉันแค่ดูว่าเอ๊มันมีลักษณะภายนอกอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมบ้างหรือเปล่านี่มีฟันกับไม่มีฟันนั่นเองไหนตัวใหญ่ขึ้นสิ
อุ้ย เว้
ตัวใหญ่ขึ้นอีก
ย อู
ตัวใหญ่ขึ้นอีก้
มันจะระเบิดไหมเนี่ย
ตัวใหญ่ขึ้นอีก โอ้มันกินฉันแล้วชายเกิลต้องรีบออก
โอ้ยฉันว่ามันระเบิดได้เลยนะเนี่ย
โอ้โห มันตัวอ้วนนี่เองโอ้
ว้าย โอ้โห
น่ารักเชียว เองงั้นเดี๋ยวเรามาดูลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวของมันกันดีกว่าครับผม นี่ make animation ประมาณนี้ชายเกิลเห็นไหม
ฉันเห็นชัดเลย
โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาดูลักษณะการเคลื่อนไหวของมันกันบ้างดีกว่า มันมีลักษณะท่าทางทั้งหมด เก้า ท่าทางด้วยกันนะครับ ท่าทางแรกที่อยู่ตอนนี้ก็คือท่าทางที่เป็น idle นะครับก็คือลักษณะการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวแบบปกติของมัน
โอ้
แบบไม่ต้องเคลื่อนไหวหยุดนิ่งเฉยๆอะ
ใช่แล้ว
อือหือ
อุ้ย
อันนี้เป็นลักษณะท่าทาง idle ดี อาร์ จี นะครับ ก็คือตัวที่มันจะลอยขึ้นเรื่อยๆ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 
โอ
แล้วก็ลงมาที่เดิม
้ <laughs>
เรามาดูท่าทาง reference ของมันกันดีกว่าครับ นี่คือท่าทางที่มันไม่เคลื่อนไหวนะครับโอ้โห
ก็คือค้างแข็งเป็นอย่างนี้นั่นเอง
อย่างกับเชื้อโรคเลยชายเกิลงั้นเรามาดูลักษณะการโจมตีของมันกันดีกว่าครับ นี่คือการโจมตีแรกของมันครับ โอ้โหมันใช้ข้างซ้ายตบเราเอง
เฮ้ย
การโจมตีที่สอง
ฉันเดาไว้กันนี่ไงข้างขวาจริงด้วย
การโจมตีที่สามครับ โอ้ยกัดนะครับ
โอ้ย
งับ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 
มันใช้ฟันกัดเลยอะ
การโจมตีที่
เหมือนสไมล์ลูมเลย
โอ้ยใช่ครับ โจมตีที่สี่นี่ฉันชอบมากเลยชายเกิลดูดิงับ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 กี้มันกัดเราทีเดียวเลยชายเกิลนี่คือการ
<laughs>
grab ก็คือการจับนะครับ โอ
โอ้้
ยมันเอาเยลลี่จับตัวเรานะครับ โอ้โหแล้วมาดูด้านข้างดิเวลามันจับอ่ะ โอ้โหมันยืดตัวเยอะมากเลยนะชายเกิล
โอ้โห ฉันว่าตัวมันน่าจะยืดเด้งดึงเด้งดึงเยอะมากเลยนะเนี่ยคล้ายๆเยลลี่ที่เราเคยชอบกินกันน่ะ
ใช่ ถูกต้องแล้วมาดูท่าทางเวลาที่มันฆ่าเรากันดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยนี่มันฆ่าเราอย่างนี้เหรอ
มันคล้ายๆท่าเมื่อกี้นะแต่แบบไวขึ้นเยอะมากเลยอะ
จริงด้วยชายเกิลแหมโอ้ยน่ากลัวมากตัวนี้ เราเอาออกไปเลยดีกว่า ไหนเรามาดูซิว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเวลามันกินกันเองเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะแพ้ทางกันเองถูกต้องไหมชายเกิล
ใช่เลย
งั้นเราเสกมันออกมาสองตัวเลยดีกว่า โอเคเราไปดูกันมาเลยรอบนี้เราจะจัดให้เลยนี่มาเลยสองตัวครับ คราวนี้เนี่ยเราจะให้มันเนี่ยเกลียดกันนะครับ โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Set Relationship นะครับ นั่นก็คือเซตความสัมพันธ์ของมันระหว่างสองตัวนะครับ ตัวนี้ต้องเกลียดตัวนี้และตัวนี้ต้องเกลียดตัวนี้โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้รู้ว่าเวลามันกินตัวของมันเองเนี่ยมันจะแพ้ทางจริงๆหรือเปล่า ตามข้อมูลเขาบอกไว้เนี่ยฉันแอบไปอ่านมาเลยนะชายเกิล
งั้นเราก็ลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะกินเยลลี่ตัวมันเองได้หรือเปล่า
เราก็ดูกันเลยดีกว่า
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับ ดูกันเลยดีกว่านะครับอตอนนี้บันนี่เปิดแล้วครับโอ้ยเฮ้ยขนาดเซตให้มันเกลียดกันทำไมมันไม่สู้กันนะ
เอ้าบันนี่มันไม่สู้กัน ฉันว่ามันไม่จัดการตัวเองอะ
จริงด้วยชายเกิลขนาดนี้เราเซตให้มันเกลียดกันแล้วนะ ให้มันจัดการตัวเองมันก็ยังไม่กินกันเองเลยเนี่ย โอ้โห นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่ามันกินกันเองไม่ได้นะครับไหนเอาตัวมาใกล้ๆสิไม่กินกันนะครับ
โหย แล้วอย่างนี้อะไรจะกินมันได้แล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันลองบังคับมันดูชายเกิลโอเคนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาหนึ่งตัวก่อน
ตอนนี้บันนี่กลายเป็นเยลลี่เมาส์ไปแล้ว
ว้า
เว้ ว
ชายเกิลไม้กินซะดีๆ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
ไหนลองดูก่อนลองดูก่อนมาเดี๋ยวมาให้บันนี่กินก่อน
ไหนบันนี่ลองกัดดิ
อุ้ยบังคับยากมากเลยเนี่ยชายเกิลเธอไม่โดน damage เลยเหรอ
ฉันไม่เป็นอะไรเลยบันนี่
ไหนลองกินดูสิควรควร
นี่แน่
ควรโอ้
ว้ายฉันตี
ชายเกิลทำไมเธอตีได้อ่ะ
หนีไปเลยเหรอ
ใช่ฉันกลัว
<laughs> แต่เธอทำอะไรฉันไม่ได้เลยนะ
ทำไม่ได้เลยตีไม่ได้ด้วยนี่นี่นี่ไหนตีสิตีสิโอ
ฉันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
้ งงมากเลยนี่
โอ้ยเธอเข้าถึงตัวฉันไม่ได้หรือเปล่า
เข้าถึงแล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
ฉันว่าเธอคงควบคุมความคิดมันไม่ได้แล้วแหละ
เป็นไปได้ไหนฉันลองกินกันเองดูสิงาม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 
<laughs>
กินกันเองไม่ได้จริงด้วยชายเกิลงั้นก็เป็นไปตามที่เขาบอกมาตามข้อมูลจริงๆว่ามันแพ้ทางกันเองโว้เจ้าเยลลี่เมาเต็มไปหมดเลยเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้เราก็มารีวิวนะครับทั้งลักษณะการเคลื่อนไหวทั้งรูปลักษณ์ภายนอกของมันรวมถึงลักษณะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมันโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับเฉยๆเนาะ
ทุกคนชอบตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกด้วยสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะยังไม่กดไลค์เนี่ยใจร้ายมากๆเลยใครที่กดไลค์แล้วก็ว้าวสุดยอดไปเลยครับสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า